โอเคครับทาเรียบร้อยนะครับ ดู เงาวับเลยนะครับ นี่ ตรงที่เป็นเชื้อราก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าจะกินจะชุนหน่อยนะครับแลกเกอร์เบอร์นี้นะครับ แต่ว่าเงาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เงางามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อเวลาเรา เราอย่าให้ โดนแดดเยอะนะครับ เอามาผึ่งลมไว้นะครับ มันจะค่อยๆแห้งนะครับ แต่ถ้าเกิดโดนแดดเยอะมันเดี๋ยวมันจะ เอ่อก้านเกินไปนะครับ ประมาณนี้ นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับสอแสบดักเช่นเดิมนะครับ กับบรรยากาศลมหนาวมาแล้วนะครับ วันนี้นะครับ นี่ก็ จะมาทำที่ตากผ้านะครับ ที่เป็นไม้นะครับ พอดี สีมันเริ่มซีดแล้วครับแลกเกอร์มันหมดนะครับ แลกเกอร์มันเสื่อมสภาพแล้ว นี่ผมจะขัดทาแลกเกอร์ใหม่นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวจะ adapt ใหม่นะครับ ทาแลกเกอร์นะครับ โดยที่เราใช้แลกเกอร์ตัวนี้นะครับ แลกเกอร์สำเร็จนะครับ เบอร์หกนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือพร้อมใช้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับแลกเกอร์ตัวนี้ แต่ว่าใช้ดีมากเลยนะครับ เนี่ยทาไม้ย้อมสีนะครับ ตัวนี้ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันจะขายมาทั้งเซ็ตเลยนะครับ เนี่ย มีแป้งให้ด้วย แล้วก็มีกระดาษทรายให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กระดาษทรายขัดก่อนนะครับ เพราะว่า สีมันด่างนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีเชื้อราด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ กับวันอาทิตย์นะครับ กับบรรยากาศลม ลมหนาวนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ กับนี่ สวนหย่อมหน้าบ้านผม น้ำพุนะครับ อันนี้เป็นน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับนู่นแผงโซลาร์เซลล์อยู่นู่นนะครับ น้ำพุนะครับ มุมเล็กๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการขัดก่อนนะครับ ขัด ขัดตัวนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็จะลงแลกเกอร์ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะออกมาสลวยสวยรูหรือเปล่านะครับ เผื่อใคร อยากจะลองทำนะครับ ทำงานไม้นะครับ ย้อมแลกเกอร์ ดูครับ โอเค เดี๋ยวผมขัดนี้ก่อนครับ โอเคครับ นี่ขัดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะลงแลกเกอร์แล้วนะฮะเนี่ย ขัดนะครับ จะลงแลกเกอร์นะครับ กำลังแดดพอดีเลย โดยแลกเกอร์ที่เราใช้ก็คือตัวนี้นะครับ เบอร์หกนะครับ โอเค เดี๋ยวจัดการเลยครับไปดูเลย โอเคครับทาเรียบร้อยนะครับ ดู เงาวับเลยนะครับ นี่ ตรงที่เป็นเชื้อราก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าจะกินจะชุนหน่อยนะครับแลกเกอร์เบอร์นี้นะครับ แต่ว่าเงาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เงางามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอ่อเวลาเรา เราจะให้ โดนแดดเยอะนะครับ เอามาผึ่งลมไว้นะครับ มันจะค่อยๆแห้งนะครับ แต่ถ้าเกิดโดนแดดเยอะมันเดี๋ยวมันจะ เอ่อก้านเกินไปนะครับ ประมาณนี้ นะครับ นะครับ เคลือบไม้ง่ายๆนะครับ เงาเงามากครับเบอร์นี้ ผมแนะนำเลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ นี่ครับเงาจริงๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ